ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับกลับเข้าสู่สถานี YouTube ประจำวันนะครับ กับช่องทีเด็ดฟุตบอลคนอยู่กับเจ้าบายน้ามูมูนะครับ วันนี้ก็เช้าวันเสาร์สิ้นเดือนครับ 30 พฤศจิกายน 67 ตอนนี้ 10 โมงกับ 58 นาทีนะครับ วันนี้มาช้าหน่อยเพราะว่าไปวิเคราะห์นะ A-League นะครับ 2 คู่นะครับ รอบเที่ยงแล้วก็รอบบ่ายโมงนะครับ ท่านไหนรอบ 11 โมงโทษทีรอบ 11 โมงกับรอบบ่ายโมงนะครับ ท่านไหนสนใจอยากรับชมรับฟังนะครับ ก็ที่หน้าช่องแล้วนะครับ โพสต์ลงไว้ให้แล้วทั้ง 2 คู่นะครับ อย่าลืมครับสถิติ A-League ของผมเนี่ย <laughs> สวน <laughs> แต่ว่าในบทวิเคราะห์ก็ว่ากันไปตามเนื้อผ้าตามตัวเลขตามฟอร์ม ทุกอย่างนะครับ เมื่อมันยึดแนวทางนี้แล้วมันจะสวนตรงข้ามก็ให้มันเป็นไปนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ทีนี้ เมื่อคืนนี้นะครับ ก็เรียกได้ว่าบอลในลีกหลักลีกใหญ่ๆหน่อยเนี่ย บอลต่อมานะครับ แต่ว่าไอตัวที่ไม่มากับเป็นลีกที่ ยอดนิยมอย่างพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ เมื่อคืนนี้นะครับ มีคู่เดียวนะครับ ก็ไบรตันทำได้แค่เสมอกับทีมบ๊วยเซาท์แฮมป์ตันไป1-1นะครับ ต่อเยอะด้วยเมื่อคืนไบรตันไหลไปถึงลูกครึ่งนะครับ นำก็นึกว่าจะสบายที่ไหนได้ครับ <laughs> โดนทีเด็ดเซาท์แฮมป์ตันตีเสมอนะครับ จบ 1-1 นะครับ บุนเดสลีกาเยอรมันซังเปาลีก็เอาชนะโฮสไตน์คิวไป3-1นะครับ เกาโชซิลาอิตาลีชาวเกาะกายาลีก็เฉือนชนะเวโรนา1-0ในลาลิก้าสเปนนะครับเรียวมายอร์กาก็เฉือนชนะไอ้ค้างคาวบาเลนเซียไป2-1นะครับ ราคาแปลกทั้งนั้นเลยครับ ราคาวัดใจครึ่งลูกเนี่ย แต่ว่าเจ้าบ้านทำได้หมดนะครับ เจ้าบ้านทำได้หมด แม้กระทั่งลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับ ล้องนะครับก็สามารถบุกไปเอาชนะแรงได้2-0ดาบคู่นะครับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดก็เฉือนชนะซันเดอร์แลนด์ไป1-0นะครับ ก็ผมมองว่าครึ่งลูกไม่น่ามามันมาหมดเลย <laughs> แต่ว่าผมหลีกไปให้ทัศนะบอลรองนะ บอลลีกรองนะครับ ฮอลแลนด์พรีเมียร์นะครับ ฮิเลนวีนนะครับก็ทำได้แค่เสมอกับ RKC วายไป1-1 FA คัพอังกฤษมีคู่เดียวนะครับ ฮาโลเกตทาวน์นะครับก็เอาชนะ เกนส์โบโลตินิตี้ไป1-0โปรตุเกสซุปเปอร์ลีกครับฟาเลนเซ่ก็เฉือนชนะอามาดอล่าไป 1-0 เดนมาร์กซุปเปอร์ลีกครับ บอนบี้ก็ทำได้แค่เฉือนชนะเอาบอก1-0นะครับ ชนะแต่ไม่เห็นไหมบอลน่ะมันแบบ วูดวิดนะครับวูดวิด ตุรกีซุปเปอร์ลีกนะครับ อันตันยาสปอร์นะครับก็สามารถเฉือนชนะชีวัสปอร์ไป 2-1 เบลเยียมโปลีกนะครับ เมชเลนหลุดครับบุกไปพ่ายให้กับคอไทนะครับ1-3 โรมาเนียซุปเปอร์ลีกโบโตซานี่ก็เสมอกับฟาลูคอนสแตนตาไป 0-0 ในขณะที่ลาปิดบูคาเรสต์ก็เสมอกับปิโตรุนปูเอสติ 1-1 นะครับ โครเอเชียดิวิชั่น1นะครับ วาเทคก็เอาชนะซิเบนิกไป 2-1 โปแลนด์ดิวิชั่น1เสมอทั้ง2คู่เลยนะครับ คาโคเวียคาคอฟก็เสมอกับซาเกบี้ลูบิน 1-1 ปีเอสกิวิทนะครับก็เสมอกับเลสพอนานไป 0-0 นะครับโอ้จ่าฝูงยิงไม่ได้ครับเสมอ 0-0 เฟรนช์คัพนะครับเฟรนช์คัพ บาสเตียก็เอาชนะนองซี่ 2-0 อังกฤษคอนเฟอเรนซ์ลีกใต้นะครับอาเวเล่ก็เสมอกับเวลลิงยูไนเต็ด 1-1 สกอตแลนด์ FA คัพนะครับ ดัมบาตันครับก็เฉือนชนะอัลลัวแอตแลนติกไป 3-2 ในขณะที่ลีกา2เยอรมันนะครับชาเก้04ก็แพ้ให้กับไกเซอร์สเลาเทนไปถึง 0-3 นะครับ ในขณะที่มักเดเบิร์กก็แพ้ให้กับหญิงชราแฮร์ธ่าเบอร์ลินไป 1-3 นะครับ เจ้าบ้านแพ้รวดครับลีกา2เยอรมัน ซีรีบีอิตาลีนะครับซัสซัวโลครับไม่พลาดครับบุกไปเอาชนะเลเจน่า 2-0 เซกุนด้า2สเปนนะครับเรียวโอเบโดที่มาแบบรัวๆครับเมื่อคืนโอ้โหไม่รู้เป็นไรครับช็อตซะอย่างนั้นนะครับ แพ้ต่ออูเอสกาไปถึง 0-3 นะครับ คู่นี้ก็ อยู่ในบอลสกอร์ของผมด้วยนะครับ <laughs> บอลสกอร์ครึ่งแรกนะครับสูงแรกเนี่ยต่อแค่ครึ่งควบลูกก็ มาได้ครึ่งหนึ่งนะครับ ก็น่าจะมีครึ่งราคาน้ำประมาณ7ด้วยซ้ำไปนะครับเพราะว่ามันยิงนาที15นนนะครับ ฮอลแลนด์ลีก2นะครับเอ็กเซลซิเออร์ก็เอาชนะอาแจกเยาวชนไป2-0นะครับ แล้วก็คู่ที่ให้ทัศนะในกลุ่มไลน์คู่เดียวเมื่อวานนี้ก็คือให้ลองโรด้าเจซีนะครับ ครึ่งลูก 7-8 หรือปอได้เต็มนะครับก็ปรากฏว่า โรด้าเจซีเสมอกับโวเลนดัมไป1-1นะครับบอลสกอร์ก็มานะครับ บอลเต็งก็มาครับโรด้าเจซี เดนฮาร์กครับราคาเห็นไหมราคาแปลกราคาล่อซื้อครับไม่เหลือครับเอาชนะเอมเมนไป2-1นะครับ วิเทสก็พลิกล็อกเอาชนะเฮมอนสปอร์ต 2-1 เทลสตาร์เสมอกับคัมบูไป2-2 แล้วก็ FC ไอโอเฟนครับเฉือนชนะ PSV เยาวชนไป1-0นะครับ สวิตเซอร์แลนด์ดิวิชั่น2นะครับสเตทโลซานครับก็แพ้ต่อ เนอชาเตลชามักครับ1-2 วานุสเสมอกับ FC ชาร์ฟเฮาเซนครับ2-2 ออสเตรเลียเอลีกเมื่อวานผมไม่ได้วิเคราะห์นะครับมีเตะอยู่คู่เดียว ต่อซเวอร์เลยนะครับอดีไลเดยูไนเต็ดต่อเขาลูกครึ่งปรากฏว่า ทำได้แค่เสมอกับเพิร์ดกอรี่ไป2-2นะครับ ซาอุดีอาระเบียโปรเฟชชั่นแนลลีกนะครับ อัลกาตาซิยานะครับก็เฉือนชนะอัลคาลิสไป1-0ในขณะที่อัลนัสเซอร์ของคริสเตียโนโรนัลโดเมื่อวานนี้ ก็ชนะ คามักไป2-0ครับแล้วก็เป็นโรนัลโดครับซัดทั้ง2ประตูนะครับโอ้โห แรงไม่เลิกเลยนะครับ คือจะบอกว่าลีกมันใช้ไม่ได้ก็ไม่ได้นะคือเล่นระดับอาชีพแล้วเนี่ย สภาพร่างกายความฟิตทักษะพร้อมจริงๆครับโรนัลโดนี่ต้องยอมรับเลย อัลอาลีครับก็เฉือนชนะอัลเวด้าไป1-0 อินเดียซูเปอร์ลีกนะครับ อีสต์เบงกอลก็พลิกเอาชนะ นอร์ทอีสต์ยูไนเต็ดไป1-0นะครับ ฟุตบอลไทยเมื่อวานนี้นะครับไทยแลนด์พรีเมียร์ลีก T1 เนี่ย ประจวบ FC ก็เสมอกับนครราชสีมา FC ไป2-2ในส่วนของ T2 ครับไทยแชมเปี้ยนชิพเนี่ย แพร่ยูไนเต็ดก็ไล่ถล่มจันทบุรี FC ไปถึง6-2นะครับครึ่งแรกก็ 4-0 แล้ว สุดยอดครับแพร่น่าจะได้เลื่อนชั้นนะผมมอง ส่วนค่ำคืนวันนี้โอ้โหมาโหลานละลานตามากนะครับ โอ้โหแล้วมันมีเยอะๆเนี่ยเวลาคัดราคาเนี่ยคัดจนปวดหัวเลยนะ คือมันต้องเพ่งไปเลยเลือกไปเลยนะครับถ้ามัน ค่อยๆดูทีละคู่เนี่ยโอ้ย คู่นั้นก็น่ามาคู่นี้ก็น่าไป <laughs> มันสู้บอลบีบให้เหลือน้อยๆคู่ไม่ได้เนาะ อ่ะ เราไปเริ่มกันที่ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ4 ทุ่มมี4คู่นะครับ สาลิกาดงนิวคาสเซิลจะบุกไปต่อคริสตัลพาเลซปอปานะครับ เจ้าป่านอตติงแฮมฟอเรสต์โอ้โหเล่นในบ้านเป็นต่อม้าขาวอิปสวิตทาวน์ครึ่งควบลูกนะครับโอ้โห ราคาเท่าแมนยูบุกไปต่อเลยนะอาทิตย์ที่แล้วนะครับ เบรนท์ฟอร์ดเล่นในบ้านเป็นต่อเลสเตอร์ซิตี้ครึ่งควบลูกนะครับ บอร์นมัธจะบุกไปต่อวูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์ปอปานะครับ ในขณะที่ 6 ทุ่มครึ่งนะครับลอนดอนดาร์บี้แมตช์นะครับ ไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลจะบุกไปเยือนอัพตันพาร์คของเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับ ก็ราคาที่อาร์เซนอลบุกไปเนี่ยต่อลูกควบลูกครึ่งนะครับโอ้โห หวาดเสียว บอกตรงๆเลยครับ <laughs> เวสต์แฮมนี่ผีเข้าผีออกอยู่แล้วนะครับ บุนเดสลีกาเยอรมันนะครับ 3 ทุ่มครึ่งมี 5 คู่นะครับ ในห้างขายยาไบเออร์เลเวอร์คูเซนจะบุกไปต่อยูเนียนเบอร์ลินครึ่งควบลูกนะครับ RB ไลป์ซิกเล่นในลังเป็นต่อหมาป่าโวฟบวกครึ่งควบลูกนะครับ ไฟบวกเล่นในบ้านเป็นต่อสิงห์หนุ่มบูรุเซียมึนเช่นกลัดบักครึ่งลูก ม้าขาวสตุ๊ตการ์ดจะบุกไปต่อเจ้านกนางนวลเวเดอร์เบรเมนปอปานะครับ เอาส์บวกเล่นในบ้านเป็นต่อโบคุ้มครึ่งควบลูก แล้วก็คู่ดึก 6 ทุ่มครึ่งนะครับ เสือใต้บาเยิร์นมิวนิกครับจะบุกไปต่อ เสือเหลืองบูเซียดอร์ทมุนด์ลูกหนึ่งครับถึงเวสต์ฟาเลนสเตเดียมเลยโอ้โห คู่นี้ก็ดูกันนะครับว่าดอร์ทมุนด์จะสู้ทีมออลสตาร์ของบาเยิร์นมิวนิกไหวไหมนะครับ เกาโชเซเรียอาอิตาลีนะครับ 3 ทุ่มโคโมเล่นในบ้านเป็นต่อมอนซ่าครึ่งลูกนะครับ 6 ทุ่มปีศาจแดงดำเอซีมิลานนะครับก็ จะเล่นในรังซานซิโร่ครับรับการมาเยือนของเอมโปลีมิลานถูกยกให้เป็นต่อลูกครึ่งนะครับ ตี 2:45ครับโบโลญญาเล่นในบ้านเป็นต่อ เวเนเซียครึ่งควบลูกนะครับ <coughs> ลาลิก้าสเปนนะครับ 2 ทุ่ม เจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาโอ้โหช่วงหลังมานี่นะครับ บอลอย่างบาร์เซโลนาหรือเรอัลมาดริดเพื่อนๆจะสังเกตเลยว่า ลงมาเตะ ช่วงหัวค่ำนะปกติเนี่ยพวกเนี้ยจะต้องไปอยู่ช่วงตี 3ตี 4ครับแต่ว่าฤดูกาลนี้มาแปลกอาจจะเพราะว่า เอามาทำในเรื่องของลิขสิทธิ์การถ่ายทอดก็ได้นะครับ บาร์เซโลนาเล่นในคัมป์นูวันนี้เป็นต่อลาสพามัดผู้มาเยือนถึง2ลูกควบ2ลูกครึ่งนะครับ 4 ทุ่ม 15อาราเบสเล่นในบ้านเป็นต่อเลกาเนสครึ่งลูกนะครับ 6 ทุ่มครึ่งเซลตาบิโกจะบุกไปต่อเอสปันยอนปอปาแล้วก็ปิดท้ายด้วยตี 3นะครับ ตาหมีแอตเลติโกมาดริดจะบุกไปต่อเรียวบายาโดลิด1ลูกเลยนะครับโอ้โห ลีกเอิงฝรั่งเศส 5 ทุ่มนะครับแลนซ์เล่นในบ้านเป็นต่อแซงเอเตียนลูกควบลูกครึ่ง ตี 1นะครับแบรดเล่นในบ้านเป็นต่อสตาร์บูกปอปานะครับ แล้วก็คู่ดึกตี 3เห็นไหมพวกอย่างปารีสเนี่ยเตะดึกบ่อยนะครับ ตี 3ปารีสแซงต์แชร์แมงเล่นในบ้านเป็นต่อน้องนะครับลูกครึ่งควบ2นะครับ ในเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับ คู่ทุ่มครึ่งมี3คู่นะครับ วัตฟอร์ดเล่นในบ้านเป็นต่อควีนส์พาร์คเรนเจอร์ครึ่งลูก มิดเดิลสเบอร์ครับเล่นในบ้านเป็นต่อฮันซิตี้ลูกควบลูกครึ่งนะครับ แล้วก็มิลวอลครับจะบุกไปต่อออกฟอร์ดยูไนเต็ดปอปานะครับ คู่ 2 ทุ่มครึ่งนะครับยุงทองลีดส์ยูไนเต็ดครับ บุกไปเยือน อีวูดพาร์คนะครับของแบ็กเบิร์นโลเวอร์นะครับก็บุกไปต่อเขาครึ่งลูกวัดใจนะครับ4 ทุ่มเนี่ยมีอีก 6 คู่นะครับ เบิร์นลี่บุกไปต่อช่างปั้นหม้อสโต๊กซิตี้ปอปานะครับ เวสต์บอมบิดอัลเบียนครับบุกไปต่อเปสตันราคาเสมอเอ้ย อันนี้แปลกนะครับเปสตันเนี่ยอันดับ 19 เวสต์บอมอันดับ 7 นะครับ นอริชซิตี้ครับเล่นในบ้านเป็นต่อลูตันทาวน์ครึ่งลูก หงขาวสวอนซีนะครับเล่นในบ้านเป็นต่อทีมบ๊วยปอร์ตสมัตครึ่งควบลูกนะครับ บริสตอลซิตี้ครับเล่นในบ้านเป็นต่อพลีมัด1ลูก แล้วก็ปิดท้ายด้วยช้างกระทืบโลงโคเวนที่ครับ เล่นในบ้านเป็นต่อคาร์ดิฟซิตี้ผู้มาเยือนครึ่งควบลูกนะครับ ฮอลแลนด์เอเรดิวิซีนะครับ4 ทุ่มครึ่ง NAC เบด้าครับเล่นในบ้านเป็นต่ออัลเมเรซิตี้ปอปานะครับ6 ทุ่ม 45โกดิงเก้นนะครับ เล่นในบ้านเป็นต่อวิลเลียมทเวครึ่งลูก ตี 2เฟยนูดเล่นในบ้านเป็นต่อฟอร์ทูน่าซิสตาร์ดลูกครึ่งควบ2นะครับ แล้วก็คู่ดึกตี 3นะครับสปาร์ตาลอตเทอร์ดัมนะครับจะบุกไปต่อสวอลเล่ปอปานะครับ โปรตุเกสซูเปอร์ลีก4 ทุ่มครึ่งนะครับโมไลเลนเซ่บุกไปต่อลีโออาฟนะครับราคาเสมอ ตี 1นาซิอองนาวครับเล่นในบ้านเป็นต่อเบลวิสต้าครึ่งลูก แล้วก็ปิดท้ายคู่ดึกครับตี 3 ครึ่งนะครับ จ่าฝูงสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับซึ่งเพิ่งจะ เละเทะมานะครับ <laughs> ก็วันนี้นะครับ เล่นในบ้านเป็นต่อซานตาคาร่า2ลูกเลยนะครับ ลีกา2เยอรมันนะครับ1 ทุ่มเนี่ยมี3คู่นะครับ เอเวอร์เบิร์กเล่นในบ้านเป็นต่อ ฮะ ต้องอ่านย้ำเลยครับเอเวอร์เบิร์กครับเล่นในบ้านเป็นต่อจ่าฝูงพาเดอร์บอลราคาเสมอนะครับอยู่จ่าฝูงพาเดอร์บอลเนี่ย10ได้10นะครับอยู่เจ้าบ้าน10ได้8แพะบ้าโคโลนครับวันนี้เล่นในบ้านเป็นต่อฮันโนเวอร์ครึ่งควบลูกนะครับ ไอแทร็กเบลชวายนะครับเล่นในบ้านเป็นต่อจอห์นเลเกนเบิร์กนะครับครึ่งควบลูก คู่ดึกตี 2 ครึ่งนะครับดามสตัดเล่นในบ้านเป็นต่อพูเมนมูนสเตอร์ ครึ่งควบลูกนะครับ เกาโชซีรีบีอิตาลีนะครับ3 ทุ่มมี4คู่นะครับ เคลโมเนเซ่จะบุกไปต่อซุตติโลอัลโตปอปานะครับ เบชชาเล่นในบ้านเป็นต่อบาลี่ราคาเสมอ ซิดดาเตล่าเล่นในบ้านเป็นต่อยูเวสตาเบียปอปา แล้วก็ลาซามซามโดเรียนะครับเล่นในบ้านเป็นต่อคาตันซาโลครึ่งลูกนะครับ 5 ทุ่ม 15ครับโมเนนาจะบุกไปต่อมันโตวาราคาเสมอ เซกุนด้า2สเปนนะครับ4 ทุ่มครึ่งมี2คู่ อัลมาเรียเล่นในบ้านเป็นต่อกรานาดาครึ่งลูก เรียวซาลาโกซานะครับเล่นในบ้านเป็นต่ออัลบาเซเต้ครึ่งลูกนะครับ6 ทุ่มครึ่งมี2คู่ จ่าฝูงอย่างลาซิ่งซานตาแดนะครับวันนี้เล่นในบ้านเป็นต่อมิลานเดสผู้มาเยือนนะครับ ครึ่งควบลูก แล้วก็คาดิสเล่นในบ้านเป็นต่อเดปอร์ติโวลาคอรุนยาครับปอปานะครับ คู่ดึกตี 3เอลเช่จะบุกไปต่อเตเนริเฟ่ปอปานะครับ <coughs> ออสเตรเลียเอลีกเนี่ยมี3คู่ผมวิเคราะห์หน้าช่องไปแล้ว2คู่นะครับ 11 โมงโอ๊กแลนด์ FC ครับเล่นในบ้านเป็นต่อนิวคาสเซิลเจ็ต1ลูกเตะไป14 นาทีแล้วตอนนี้ แล้วก็บ่ายโมงนะครับเมลเบิร์นซิตี้นะครับเล่นในบ้านเป็นต่อเวสเทิร์นซิดนีย์วันเดอร์เลอร์ครึ่งควบลูกนะครับ คู่บ่าย 3:35 แม็กอาเธอร์นะครับเล่นในบ้านเป็นต่อบริสเบนโลครึ่งควบลูกนะครับ T1 นะครับไทยแลนด์พรีเมียร์ลีกครับ มี3คู่6โมงเย็น2คู่นะครับ ขอนแก่นยูไนเต็ดเล่นในบ้านเป็นต่อระยอง FC ราคาเสมอ แล้วก็ลำพูนวอริเออร์นะครับจะบุกไปต่อนครปฐมยูไนเต็ดราคาเสมอ คู่1ทุ่มเชียงรายยูไนเต็ดครับเล่นในบ้านเป็นต่อสุโขทัย FC ราคาเสมอโอ้โห พรีเมียร์ลีกไทยแลนด์พรีเมียร์ลีกวันนี้ราคาแปลกๆนะ ไม่กล้าต่อลูกเลยนะครับ T2 ครับไทยแชมเปี้ยนชิพ6โมงเย็นนะครับ นครศรียูไนเต็ดจะบุกไปต่อชัยนาทฮอร์นบิลนะครับปอปา 6โมงครึ่งนะครับลำปาง FC เล่นในบ้านเป็นต่อสุพรรณบุรี FC ลูกครึ่ง1ทุ่มมี2คู่นะครับ มหาสารคาม FC ครับเล่นในบ้านเป็นต่อโปลิสเทโลครึ่งควบลูก แล้วก็ศรีสะเกษยูไนเต็ดครับเล่นในบ้านเป็นต่อเกษตรศาสตร์ FC ราคาเสมอ ทีมของโตโน่ใช่ไหมเกษตรศาสตร์ FC นะครับ อ่ะประมาณนี้โอ้โหเอาซะเหนื่อยเลยนะครับเยอะมากครับวันนี้ มีครบหลากหลายทั้งลีกหลักลีกรองนะครับ ยังไงก็ อย่าลืมครับเข้ามารับชมรับฟังแล้วก็ฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้กดเถอะครับกดนะครับ กดนะจ๊ะ <laughs> ไม่รู้จะขอร้องยังไงนะครับส่วนท่านไหนที่ติดตามกันอยู่แล้วครับก็ กดไลค์กดแชร์นะครับกดคอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับส่วนท่านไหนต้องการสนับสนุนช่องนะครับ สนับสนุนผมเนี่ยก็สามารถแอดไลน์มาสมัครสมาชิกนะครับเพื่อรับทัศนะแล้วก็ข้อมูลต่างๆส่งตรงถึงไลน์ส่วนตัวของท่านนะครับ ก็สามารถแอดมาได้ที่ LINE ID นะครับ ทีเด็ดน้ำมูนะครับ TDET นะครับ NAMOO นะครับ ส่วนท่านไหนไม่สะดวกพิมพ์นะครับ ต้องการสแกน QR Code Line นะครับ QR Code Line เนี่ยแปะในแถบชุมชนที่หน้าช่องทีเด็ดฟุตบอลคนอยู่กับเจ้านะครับ ก็เข้าไปที่ YouTube แล้วก็พิมพ์ค้นหานะครับ ทีเด็ดน้ำมูเลยก็ได้ก็เจอนะครับ พิมพ์เลย TDETNAMOO นี่แหละเจอเลยนะครับ แล้วก็ไม่งั้นก็เข้าไปที่หน้าช่องนะครับ พิมพ์ภาษาไทยนะครับ ทีเด็ดฟุตบอลคนอยู่กับเจ้า แล้วก็ไปแถบชุมชนนะครับ ก็ไปที่โพสต์ต่างๆ ก็จะมีรูป QR Code Line แปะอยู่แทบทุกโพสต์แล้วครับในช่วงหลังเนาะ อ่ะประมาณนี้นะครับ ยังไงเดี๋ยวไว้เจอกันอีกทีก็รอบค่ำนะครับ ช่วงนี้ลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ